ใครมีวิธีเอาตัวรอดจากผีกระสือบ้าง คอมเมนต์มาบอกพี่ด้วยนะ อยู่แต่ในบ้าน
เก็บตัวอยู่ในบ้านนี่แหละปลอดภัยยังไงนะไอ้ผีกระสือมันก็เข้ามาในบ้านของเราไม่ได้หรอกบ้านหลังแค่เนี้ยคิดว่าฉันจะเข้าไปไม่ได้หรือคิดผิดซะแล้ว
ปิดบ้านให้มิดชิด
วิธีต่อไปนะคะปิดบ้านให้มิดชิดประตูหน้าบ้านเราก็ปิดแล้วส่วนประตูหลังบ้านก็ปิดเรียบร้อยเหลือหน้าต่างอืมคงปิดหมดแล้วแหละเจ้ามนุษย์ผู้นี้คงคิดว่าตัวเองรอบคอบสินะที่ไหนได้ปิดหน้าต่างไม่หมด <laughs>
หาที่ซ่อน
เฮ้ยตายแล้วนั่นกระสือนี่เข้ามาในบ้านเราได้ยังไงเนี่ยเราปิดบ้านหมดแล้วไม่ใช่หรอไม่ได้การแล้วเราต้องไปหาที่ซ่อนเราหลบอยู่ตรงนี้ก่อนก็แล้วกันหวังว่ากระสือจะหาเราไม่เจอนะ <laughs> จ๊ะเอ๋เจ้าซ่อนอยู่ไหนนะ กระสือมาหาแล้ว
พกอาวุธติดตัว
เข้ามาสินางผีกระสือถ้าอยากกลายเป็นผีรอบสองก็เข้ามาเลยเดี๋ยวแม่จะฟันให้ไส้ขาดไปเลยคอยดูสินางคนนี้มันร้ายนะเราหนีไปตั้งหลักก่อนดีกว่า
นอนในห้องพระ
นอนไม่หลับมาตั้งหลายคืนเพราะต้องคอยระวังผีกระสือคืนนี้เราขอนอนที่ห้องพระละกันนอนไหนไม่นอนมานอนห้องพระแล้วฉันจะเข้าไปได้ยังไงเนี่ยฝากไว้ก่อนนะแล้วฉันจะมาหาไหม
ไปเที่ยวต่างประเทศ
อุตส่าห์ข้ามน้ำข้ามทะเลหนีกระสือมาถึงเกาหลีหวังว่ามันจะตามเรามาไม่ได้นะ
เลี้ยงไก่ไว้ให้กระสือกิน
นี่ยายกระสือไก่ในเล้าเนี่ยฉันให้แกหมดเลยแต่ว่ามีข้อแม้นะแกห้ามทำร้ายฉันเด็ดขาดโอเคไหมโห มีไก่เยอะแยะเลยขอบใจนะวันนี้ฉันปล่อยเธอไปก่อนก็ได้ฉันจะกินไก่ให้หมดทั้งเล้าเลย
เปิดไฟให้สว่าง
กระสือเนี่ยมันไม่ชอบแสงจ้าๆฉะนั้นเราจะเปิดไฟให้สว่างจ้าทั้งบ้านเลยกระสือจะได้ไม่ต้องมาหาเราอีกโหทำไมแสงจ้าขนาดนี้เนี่ยโอ้ยแสบตาหนีดีกว่า
ปลูกต้นหนามรอบบ้าน
กระสือเนี่ยมันกลัวหนามไม่ว่าจะเป็นหนามงิ้วหรือหนามไผ่เดี๋ยวเราเอาหนามเนี่ยมันล้อมไว้รอบบ้านเลยเพียงแค่นี้กระสือมันก็เข้ามาในบ้านเราไม่ได้อีกแล้วถ้าจะป้องกันขนาดนี้เราไปบ้านอื่นก่อนก็ได้
สาปแช่ง
อะไรกันเนี่ยนางผีกระสือเมื่อวานนี้ก็มาวันนี้ก็ยังจะมาอีกจะตามรังควานกันไปถึงไหนเนี่ยฉันขอสาปแช่งแกให้แกเป็นผีกระสือทุกภพทุกชาติไม่ได้ผ ผุดไม่ได้เกิด ขอให้ได้รับกรรมที่แกทำไว้ โอ้ยอย่าแช่งกันสิ ฉันไม่อยากเป็นกระสือทุกภพทุกชาตินะ ฉันไปก็ได้
เรียนวิชาปราบผี
แน่จริงก็เข้ามาเลยนางผีกระสือ ตอนนี้ฉันไปเรียนวิชาปราบผีมาแล้ว ฉันไม่กลัวแกหรอก ฉันจะจับแกลงหม้อซะให้เข็ดเลย ฉันคงต้องเปลี่ยนเป้าหมายใหม่แล้วสินะ ถ้าหวังจะกินนางคนนี้ต่อไปคงยาก ถ้าสมมติว่ามีซอมบี้บุกโลกเราขึ้นมาจริงๆ เราจะทำยังไงกันดี ใครมีวิธีดีๆก็คอมเมนต์มาบอกพี่ด้วยนะคะ แต่ว่าก่อนชมคลิปอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดหัวใจให้พี่คนละหนึ่งดวงด้วยนะ และเราก็ไปชมคลิปกันเลยค่ะ
มีสติ
วิธีที่หนึ่งนะคะทุกคนสำคัญมากเลย ก็คือต้องมีสติค่ะ เพราะสติมาปัญญาเกิด และที่สำคัญห้ามกรี๊ดนะคะทุกคน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ปิดปากไว้
เปิดไฟให้สว่าง
น้องๆรู้ไหมคะว่าซอมบี้เนี่ยมันกลัวแสงสว่าง ฉะนั้นเราต้องเปิดไฟให้จ้าทั่วทั้งบ้าน เฮ้ย เห็นไฟสว่างจ้าแบบนี้ก็ค่อยโล่งใจหน่อย เฮ้ย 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 อ้าวตายแล้วอยู่ดีๆทำไมไฟดับเนี่ย หวังว่าซอมบี้จะไม่มานะ กลัวแล้ว ซอมบี้มาแล้วจ้า มันมาจริงๆด้วย
แกล้งเป็นเอดส์
มาให้ข้ากัดขาซะดีๆ ซอมบี้มาแล้วทำยังไงดี คุณซอมบี้คะอย่าทำอะไรฉันเลยนะคะ พอดีว่าฉันเป็นเอดส์ค่ะ งั้นข้าปล่อยเจ้าไปก็ได้ ข้าไม่อยากติดเชื้อเอดส์เฮ้ย รอดแล้วเรา
ซ้อมวิ่ง
หากเราต้องเผชิญหน้ากับซอมบี้โดยที่ไม่มีอาวุธอะไรติดตัวเลย สิ่งที่เราทำได้ในขณะนั้นก็คือการวิ่ง ฉะนั้นเราต้องทำร่างกายให้แข็งแรงค่ะทุกคน มันออกกำลังกายและมันซ้อมวิ่งอยู่เสมอค่ะทุกคน
จะหนีข้าไปไหนมาให้ข้าจับซะดีๆ
มันมาแล้วค่ะทุกคนวิ่ง
พกอาวุธติดตัว
เราต้องเตรียมพร้อมอยู่เสมอนะคะทุกคน ทุกคนรู้ใช่ไหมคะว่าจุดอ่อนของซอมบี้อยู่ที่ศีรษะ เราต้องเตรียมอาวุธให้พร้อม ถ้าเราเจอมันเราก็ทุบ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 ให้หัวแบะเลยค่ะทุกคน เอาให้สมองไหลกลับเข้ากะโหลกไม่ได้เลยค่ะ
เก็บตัวอยู่ในบ้าน
วิธีต่อไปนะคะทุกคน เก็บตัวอยู่แต่ในบ้าน ปิดประตูหน้าต่างให้เรียบร้อย โชคดีนะที่เจ้าซอมบี้เนี่ยมันหายตัวไม่ได้เหมือนผีไทย ถ้าซอมบี้มันหายตัวได้นะ เราตายแน่ๆ
หาตัวตายตัวแทน
อย่าทำอะไรฉันเลยค่ะ ฉันกลัวแล้ว เอาลูกฉันไปละกันค่ะ เพ่นดีกว่า โกหกกันนี่นา นี่มันตุ๊กตาชัดๆ
รวมกลุ่มกับเพื่อน
วิธีต่อไปนะคะทุกคน เราต้องไปรวมตัวกับเพื่อนค่ะ อย่าลืมนะคะว่ารวมกันเราอยู่ แยกหมู่เราตาย ฉะนั้นไปบ้านเพื่อนกันค่ะทุกคน
วิ่งลงน้ำ
วิธีต่อไปนะคะทุกคน เราก็ต้องอยู่ใกล้แหล่งน้ำเข้าไว้ค่ะ เพราะว่าซอมบี้เนี่ยมันกลัวน้ำ ถ้าซอมบี้มันตามเรามานะ เรากระโดดต่อมลงน้ำเลยค่ะทุกคน แค่นี้ซอมบี้มันก็ตามเราไม่ได้แล้ว
ปลอมตัวเป็นซอมบี้
วิธีต่อไปนะคะทุกคน เราต้องทำตัวเป็นพวกเดียวกับมัน เดี๋ยวขอตัวไปแต่งหน้าเป็นซอมบี้ก่อนนะคะ แต่งหน้าเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน พอจะเป็นซอมบี้ได้ไหมเอ่ย สวัสดีสหาย เจ้าเป็นยังไงบ้าง เรายังกัดคนไม่ได้สักคนเลย เดี๋ยวเรารีบไปก่อนนะ จะว่าไปคนเมื่อกี้ไม่ค่อยคุ้นหน้าเลย
ถ้าหากน้องๆเจอคนบ้า น้องๆจะมีวิธีเอาตัวรอดยังไงบ้าง คอมเมนต์มาบอกพี่ด้วยนะคะ แล้วเราก็ไปชมคลิปกันเลย วิธีที่หนึ่ง แกล้งไม่สนใจ
พี่สาว ขอตังค์หน่อย รอนานแล้วเนี่ย รถเมล์ก็ยังไม่มาสักทีเลย เฮ้ย พี่สาว เล่นโทรศัพท์ต่อดีกว่า โถเอ้ย ทำเป็นไม่สนใจ ไม่ง้อก็ได้
วิธีที่สอง วิ่งหนี
จ๊ะเอ๋ คนบ้ามาแล้วจ้า เฮ้ย น่ากลัวจังเลย วิ่งหนีดีกว่า
วิธีที่สาม แจ้งตำรวจ
พี่สาว ฉันอยู่ทางนี้ เดี๋ยวฉันจะพาไปเที่ยวเกาหลีนะ เพราะว่าฉันน่ะ มีแฟนเป็นดาราอยู่ที่นั่น โอ้ยทำยังไงดีเนี่ย คนบ้าตามฉันมาอีกแล้วอะโทรแจ้งตำรวจดีกว่า ฮัลโหล คุณตำรวจช่วยฉันด้วยค่ะ
วิธีที่สี่ แกล้งชัก
พี่สาวเลี้ยงข้าวหน่อยสิ โอ้ เฮ้ย เป็นอะไรอะอยู่ดีๆก็ชัก ฉันไม่ได้ทำนะ หนีดีกว่า
วิธีที่ห้า แกล้งบ้ามากกว่า
พี่สาว เราไปเล่นกันเถอะ ไม่ไปหรอก เขาจะเล่นกับน้องกระต่าย นี่ กระต่ายเราน่ารักไหม มีความลับจะเล่าให้ฟัง รู้แล้วอะอย่าบอกใครนะ ปิดปากให้สนิทเลย กระต่ายตัวเนี้ย มีผีสิงอยู่ พี่เขาไปโดนตัวอะไรมาเนี่ย บ้ากว่าเราอีก
วิธีที่หก ชวนเล่นซ่อนแอบ
เรามาเล่นซ่อนแอบกันเถอะ นับหนึ่งถึงร้อยนะ แล้วหาฉันให้เจอ ห้ามแอบดูล่ะ ได้เลยได้เลย หนึ่ง สอง สามหนีกลับบ้านดีก่ว่า
สี ห้า หก วิธีที่เจ็ด อำพรางตัว
เฮ้ย คนบ้ามาแล้ว อำพรางตัวดีกว่า เมื่อกี้ยังเห็นอยู่ตรงนี้อยู่เลยอะ ตอนนี้หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้อะ
วิธีที่แปด พ่นน้ำลาย
เข้ามาซิ เข้ามาซิ ถ้าอยากโดนน้ำลายอะก็เข้ามาเลย สกปรกจังเลยอะ ไปก็ได้
วิธีที่เก้า ดีดขี้มูก
พี่สาวจ๋า ว่าไง ไม่มีทิชชู่อะขอเช็ดหน่อย อี โสโครกที่สุด
วิธีที่สิบ จ้างให้เลิกบ้า
อ่ะ ฉันเอาเงินให้แล้วเลิกบ้าซะ โห เงินเยอะขนาดนี้หายบ้าก็ได้
วิธีที่สิบเอ็ด จับส่งโรงพยาบาลบ้า
จ๊ะเอ๋พี่สาว เจอกันอีกแล้ว ถ้ายังตามลาวีไม่เลิกอ่ะ จับส่งโรงพยาบาลจิตเวชจริงนะเว้ย
วิธีเอาตัวรอดจากพายุฝน เช็คสภาพอากาศ
ก่อนจะออกจากบ้านเราต้องเช็คสภาพอากาศก่อน อืม วันนี้มีฝนตกประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ คาดว่ามีพายุฝนฟ้าคะนองประมาณบ่ายสาม ถ้าอย่างนั้นเราไม่ออกจากบ้านดีกว่า กลัวฝนตก
เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อม
การออกจากบ้านช่วงหน้าฝน อย่าลืมพกร่มแล้วก็เสื้อกันฝนด้วยนะคะทุกคน
ลองฟังเสียงฟ้า
หากเราเห็นแสงฟ้าผ่าอีก สามสิบ วินาที เราจะได้ยินเสียงฟ้าร้อง ดังนั้นเราต้องรีบเข้าไปหลบในบ้านหรืออาคารทันที ฟ้าผ่า รีบเข้าไปหลบในบ้านดีกว่า
ปิดประตูหน้าต่าง
เมื่อเข้าไปหลบอยู่ในบ้านแล้ว อย่าลืมปิดประตูหน้าต่างให้เรียบร้อย เพื่อป้องกันอันตรายที่เกิดจากพายุฝน และนอกจากนี้เราไม่ควรอยู่ใกล้บริเวณหน้าต่างนะคะน้องๆ
ไม่ใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าหรือโลหะต่างๆ
ตอนฝนตกฟ้าคะนอง ควรงดใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าภายในบ้าน หรืออุปกรณ์ที่ทำมาจากโลหะ เพราะกระแสไฟฟ้าอาจวิ่งเข้าสู่ร่างกายของเราได้ ว่าไปแล้วเราก็ปิดทีวีดีกว่า
ไม่พิงผนังบ้าน
ขณะที่อยู่ในบ้านไม่ควรยืนพิงผนังบ้าน เพราะว่าโครงสร้างของบ้านส่วนใหญ่มีสื่อที่สามารถนำไฟฟ้าได้ ซึ่งมันอันตรายถ้าเราไปสัมผัสผนังขณะมีพายุฝน
รอฝนหยุดค่อยออกจากบ้าน
ขณะมีพายุฝนควรอยู่แต่ในบ้านตลอดไม่ควรออกไปไหนเพราะว่าเสี่ยงต่อการโดนฟ้าผ่าแต่ถ้าจำเป็นต้องออกไปข้างนอกจริงๆควรรอให้ฝนหยุดสนิทก่อนประมาณสามสิบนาทีแล้วค่อยออกไปข้างนอก
ห้ามหลบใต้ต้นไม้
ตายแล้วฝนตกฟ้าร้องหนักมากเลยเมื่อเราอยู่ข้างนอกในขณะที่มีพายุฝนให้เรารีบเข้าไปหลบในอาคารที่สำคัญหลีกเลี่ยงหลบฝนบริเวณใต้ต้นไม้ป้ายโฆษณาหรือว่าอาคารขนาดเล็กเนื่องจากสถานที่เหล่านี้ไม่มีสายล่อฟ้าจึงไม่สามารถป้องกันฟ้าผ่าได้
ไม่อยู่ใกล้สถานที่ที่มีแหล่งน้ำ
เมื่อฝนตกเราไม่ควรเข้าไปอยู่ในสถานที่ที่มีน้ำจำนวนมากเช่นสระว่ายน้ำบ่อน้ำลำคลองเพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะเกิดน้ำท่วมหรือว่าจะเกิดอันตรายอะไรบ้าง
อย่าอยู่ในที่โล่งแจ้ง
เมื่อเกิดพายุฝนขณะที่เราอยู่ที่โล่งแจ้งเช่นลานจอดรถนอกอาคารสนามกอล์ฟให้เรารีบออกจากสถานที่เหล่านั้นทันทีเพราะแรงของพายุฝนอาจพัดสิ่งของหรือต้นไม้กระแทกเราได้
ไม่ควรใช้โทรศัพท์
เมื่อเราอยู่ข้างนอกในขณะที่มีพายุฝนไม่ควรใช้โทรศัพท์มือถือเพราะว่าถือเป็นสื่อล่อฟ้าอย่างหนึ่งเดี๋ยวเราขอปิดเครื่องก่อนละกันนะ นี่แน่
วิธีเอาตัวรอดจากยุง ใครมีวิธีดีๆก็คอมเมนต์มาบอกพี่ด้วยนะคะ ทายากันยุง
ถ้าไม่อยากโดนยุงกัดเราก็ต้องทายากันยุงอีกลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ยุงเกลียดนี่นาไม่กัดแล้วก็ได้
แต่งตัวมิดชิด
ถ้าไม่อยากโดนยุงกัดก็ต้องแต่งตัวให้มิดชิดแค่นี้ยุงก็ทำอะไรเราไม่ได้แล้วหืมเจ้ามนุษย์ถ้าจะปิดมิดชิดขนาดเนี้ยเราไม่กัดแล้วก็ได้
ใช้ไม้ช็อตยุง
ยา
กางมุ้ง
อยู่ในมุ้งนี่แหละปลอดภัยดี หุยหาทางเข้ามุ้งไม่ได้เลยอะอดดูดเลือดมนุษย์เลย
อยู่ในที่สว่าง
สังเกตดูนะคะว่ายุงเนี่ยชอบอยู่ในที่มืดๆอับๆฉะนั้นเราต้องอยู่ในที่ที่มีแสงสว่างจ้าสว่างเกินไปเปลี่ยนเป้าหมายดีกว่า
กินกระเทียม
เจ้ากระเทียมพวกนี้แหละที่ยุงไม่ชอบถ้าเรากินกระเทียมเข้าไปกลิ่นของกระเทียมก็จะออกตามผิวหนังถ้ายุงได้กลิ่นมันก็จะไม่มาดูดเลือดเราอีเหม็นไปดีกว่าทนไม่ไหวแล้ว
ขยับตัวตลอดเวลา
ถ้าใครไม่อยากโดนยุงกัดก็ต้องขยับตัวอยู่ตลอดเวลานะคะ อยู่นิ่งๆหน่อยสิเจ้ามนุษย์ฉันดูดเลือดแกไม่ได้นะเนี่ย
จุดเทียนหอม
วิธีต่อไปก็คือจุดเทียนหอมค่ะทุกคนกลิ่นหอมที่คนรักแต่ว่ายุงเกลียด
จุดยากันยุง
วิธีต่อไปทั้งง่ายและประหยัดนั่นก็คือจุดยากันยุงค่ะทุกคนถ้าจะจุดยากันยุงไล่กันขนาดเนี้ยไปบ้านอื่นก็ได้วะ
พ่นยากันยุงแบบควัน
วิธีต่อไปนะคะพี่ก็จะไปเรียกเทศบาลมาพ่นยากันยุงแบบควันค่ะ <coughs> ว่าแต่เรากับยุงเนี่ยใครจะตายก่อนกันเนี่ยพี่ขอตัวออกจากตรงนี้ก่อนนะคะน้องๆไม่ไหวแล้ว อุ้ยไม่ไหวแล้วเหม็นจังเลยตุยดีกว่า